เป็นไงที่รักร้านนี้อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ใช่ไหมล่ะผมบอกแล้วว่าร้านนี้อร่อย
อ้าวจูเนียร์ใบเฟิร์น มากินข้าวกันเหรอ
อืมจูเนียร์บอกว่าร้านนี้อร่อยมากก็เลยพาฉันมากินน่ะแล้วนายมากินข้าวคนเดียวเหรอ
เปล่าหรอก เราจะมากินกับหวานนะ แต่นี่ก็จะถึงตั้งนานแล้วนะยังไม่ถึงสักที
อืม สงสัยรถเพิ่งติดแหละพวกเราขอตัวก่อนนะ
ไปก่อนนะเว้ย
ไว้เจอกัน
เจอกัน
มาแล้วเหรอที่รัก อ่ะ นี่เมนูคุณดูก่อนว่าจะกินอะไรผมรอคุณตั้งนานเกือบจะงอนเลย
แล้วใครใช้ให้คุณรอล่ะฉันสั่งให้คุณรอเหรอ ทีหลังไม่อยากรอก็ไม่ต้องรอ
เอานาผมขอโทษแล้วกันรีบดูเลยว่าจะกินอะไร
ที่ฉันมาช้าเพราะไปช้อปปิ้งกับใบเฟิร์นมาถือของหนักก็หนักร้อนก็ร้อน
เออจริงสิที่รัก เดี๋ยวเรากินข้าวกันเสร็จไปดูหนังกันต่อนะ วันนี้มีหนังเข้าใหม่หลายเรื่องเลย คุณอยากดูเรื่องไหนเอ่ย หรือว่าเรื่องนี้ดี ผมว่าเรื่องนี้น่าจะสนุกดีนะ เห็นได้หลายร้อยล้านแล้วเนี่ย
แล้วแต่คุณเลย เออไปเอาน้ำมาให้ฉันดื่มหน่อยสิฉันคอแห้งอ๋อแล้วก็เอาน้ำที่ฉันชอบด้วยนะ
อืม แล้ววันนี้คุณอยากดื่มน้ำอะไรล่ะมีน้ำเปล่าโค้ก น้ำส้มแล้วก็น้ำกระเจี๊ยบ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าน้ำอะไรก็ได้ที่ฉันชอบจะให้กินอะไรเอามาเลย
คุณก็เลือกมาสักอย่างสิเพราะปกติไม่ว่าผมจะเอาน้ำอะไรให้คุณ ก็ไม่เคยถูกใจคุณเลยสักครั้ง
งั้นฉันเลือกดื่มอากาศแทนแล้วกัน คุณหัดใช้สมองคิดแล้วมีความเป็นลูกผู้ชายหน่อยได้ไหมไม่ใช่เอะอะอะไรก็ถามว่าชอบนู่นไหมชอบนี่ไหมผู้หญิงเขาชอบอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ไม่ใช่อะไรที่มันน่าเบื่อแบบคุณคุณมันน่าเบื่อที่สุด
พอได้แล้ว
นี่คุณกล้าขึ้นเสียงใส่ฉันเหรอ ได้เราเลิกกัน ผู้ชายห่วยๆแบบคุณอยู่กับฉันไปก็รกหูรกตาเปล่าๆไม่มีอะไรดีสักอย่าง
โอเค เลิกก็เลิก เพราะผมทำอะไรก็ไม่เคยดีในสายตาคุณเลยสักอย่าง ดีซะอีก คุณจะได้ไปเจอผู้ชายในฝันของคุณที่คอยปรนนิบัติคุณและเข้าใจคุณมากกว่าผม
คุณว่าไงนะ
ผมบอกว่าเราเลิกกันไงเซอร์ไพรส์พอไหม ลูกผู้ชายพอหรือยัง
เมื่อก่อนตอนที่เราทะเลาะกันคุณเป็นฝ่ายง้อฉันตลอดทำไมตอนนี้คุณเปลี่ยนไปล่ะ
ใช่ เมื่อก่อนตอนที่เราทะเลาะกัน ผมก็จะเป็นฝ่ายง้อคุณมาโดยตลอด จนทำให้ผมรู้สึกว่าโคตรทุเรศตัวเองเลยเวลาที่ผมนั่งมองกระจก แล้วผมต้องเห็นเขาควายงอกออกมาบนหัวของตัวเอง จนผมต้องสำเนียกตัวเองว่าไม่มีค่าในสายตาคุณเลยสักนิด คุณใช้ความรักของผมมาเป็นเครื่องมือใช้คำว่าเลิกมาต่อรองข่มขู่บั่นทอนศักดิ์ศรีและเกียรติของผม เพื่อมาตอบสนองความต้องการของคุณ
ต่อไปฉันจะไม่พูดคำว่าเลิกอีกแล้ว ฉันก็แค่อยากให้คุณเลือกอะไรให้ฉันบ้าง ฉันเบื่อที่จะต้องมาตอบคำถามคุณอยู่ตลอดเวลา คุณเข้าใจอารมณ์ของผู้หญิงไหม ความจริงฉันแค่อยากให้คุณเข้าใจความเป็นตัวฉัน
ที่ผมให้คุณเลือก ไม่ใช่เพราะว่าผมเลือกไม่เป็นหรือว่าผมโง่ ผมแค่กลัวจะเลือกแล้วไม่ถูกใจคุณ และผมต้องการให้ในสิ่งที่ดีที่สุดกับคุณ และที่ผมง้อคุณก่อนเพราะผมรักคุณ ช่างมันเถอะ พูดไปคุณก็ไม่เข้าใจหรอก
ก็ฉันไปช้อปปิ้งกับใบเฟิร์นมาเหนื่อยๆ ฉันก็อยากให้คุณเอาใจฉันบ้าง ทำไมคุณไม่เข้าใจฉันบ้างล่ะ ดูสิ จูเนียร์เขายังไม่ว่าอะไรใบเฟิร์นเลย เขา happy การเข้าใจกันตลอด
ไม่ต้องเอาผมไปเปรียบเทียบกับคนอื่น คุณหมอไปช้อปปิ้งกับใบเฟิร์นมา คุณคิดว่าผมโง่มากหรือไง วันหลังถ้าจะโกหกอะไร ก็ช่วยคิดให้มันรอบคอบมากกว่านี้ เพราะเมื่อกี้ผมเพิ่งคุยกับจูเนียร์ใบเฟิร์นที่หน้าร้านมา